New Say Hello โฟร์ เป็นหนังสือวิชาภาษาอังกฤษสำหรับชั้นป .สี่
Smile หนึ่งนะครับ หน้า ยี่สิบสอง นะครับนะหนังสือ Smile นะครับสำหรับเด็กป .หนึ่ง นะครับ คำสั่งบอกว่าอะไรครับคำสั่งบอกว่าให้ read นะครับให้อ่าน R E A D นะครับอ่านว่า read นะครับหรือนักเรียนจะว่า read ก็ได้นะครับนะ A N D อ่านว่า and นะครับ M A T C H อ่านว่า match read แปลว่าอ่านนะครับ and แปลว่าและนะครับ match นะครับแปลว่าจับคู่ครับ ดังนั้นให้อ่านและจับคู่นะครับนะ นั่นก็คือนักเรียนอ่านนะครับ what's this นะครับอ่านว่า what's this เดี๋ยวนักเรียนคุณครูเขียนคำอ่านให้ทักตัวนะ what's this เขียนตรงนี้ก็ได้นะครับนะ what what นะครับ ใส่สะนิดหนึ่งนะครับนะ what's this นะครับ what this นะครับนะโอ้เขียนยากนะครับเขียนคำอ่านคุณครูยอมรับเลยนะครับนะว่าคำอ่านแต่ละอาจารย์แต่ละท่านเขียนนี่อาจจะเขียนไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวนักเรียนอาจจะโต้แย้งบอกเอ๊ะทำไมคุณครูเขียนอย่างนี้แล้วเห็นคุณครูที่โรงเรียนไม่ได้เขียนอย่างนี้เอาเป็นว่าขอให้อ่านว่า what's this ก็แล้วกันนะครับนะ what this นะครับนี่คือคำอ่าน this แปลว่านี้นะครับเนี่ยแปลว่านี้นะครับตัวนี้ย่อมาจาก is นะครับ is แปลว่าคือนะครับ what แปลว่าอะไรก็ what's this แปลว่านี้คืออะไรหรือว่านี้เป็นอะไรนะครับ is แปลว่าเป็นก็ได้นี้เป็นอะไรนี่คืออะไรนะครับก็ลากมานี่เลยนะครับนะ มันคือ it's a pen นะครับ it's a pen แปลว่ามันคือปากกาหนึ่งด้ามนี่คำแปลคุณครูเขียนไว้ข้างล่าง อ่ะแปลว่าหนึ่งนะครับอย่าลืมนะครับนะ มันคือปากกาหนึ่งด้าม พอมาข้อที่สอง what's this นี่คืออะไรนะครับเหมือนเดิมนะครับนะคุณครูไม่ได้เขียนคำแปลแล้วนะครับนี่คืออะไร ก็ลากมาที่ it's a ruler นะครับมันคือไม้บรรทัดหนึ่งอัน นะครับ it's a ruler พอมาข้อที่สามนะครับ what's this นี่คืออะไรนะครับมานี่เลยนะครับ it's a notebook มันคือสมุดบันทึกหนึ่งเล่มนะครับ มานี่นะครับ what's this นี่คืออะไรนะครับมันคือ it's a book นะครับมันคืออ่าหนังสือนะครับ อ้าวเอาอีกแล้วเริ่มติดตัวนี้อีกแล้ว อ่าเอาเป็นว่าคุณครูไม่ลากแล้วนะครับแล้วถ้าลากเส้นแล้วก็มันจะ จะติด อ่าเอาเป็นว่าใช้เมาส์แบบนี้อีกนะครับ What this นี่คืออะไรนะครับ It's a book นะครับมันคือสมุดก็ได้นะครับหนังสือก็ได้แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวแปลว่าหนังสือดีกว่านะครับนะเพราะสมุดบันทึกนี่คือ notebook แต่ถ้า book เฉยๆหนังสือดีกว่านะครับนะมันคือหนังสือ อ่ะเอาเป็นว่าตามนั้นเลย What's this นี่คืออะไรครับนักเรียนไหนลองตอบสิครับ It's a pencil นะครับ It's a pencil มันคือดินสอหนึ่งแท่งนะครับ What's this นี่คืออะไรมันคืออะไรครับปุ๊บลากมาเลย It's a desk มันคือโต๊ะหนึ่งตัวและข้อสุดท้ายนะครับ What this นี่คืออะไร It's ลากไว้รู้ It's a chair นะครับมันคือเก้าอี้หนึ่งตัว โอเคนะครับเป็นนั้นว่า จบหน้า ยี่สิบสอง นะครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay,